ระยะที่ 3 ติดเชื้อเกิน 1 ปีขึ้นไป เรียกว่า Clicker เชื้อราในสมองของผู้ติดเชื้อจะเติบโตและบานออกมาทางลูกตา และค่อยๆเติบโตขึ้นจนครอบหัวของผู้ติดเชื้อในที่สุด เหลือไว้เพียงแต่ปากและฟัน ใช้กัดเพื่อแพร่เชื้อต่อเท่านั้น เป็นเหตุผลที่ทำให้เหล่า Clicker จึงตาบอดมองอะไรไม่เห็นอีกต่อไป แต่แม้ประสาทของพวกมันจะใช้การไม่ได้ แต่เหล่า Clicker ก็ได้พัฒนาความสามารถในการใช้เสียงที่ระบุตำแหน่งของวัตถุรอบตัว ด้วยการสร้างเสียงแกรกแกรกที่ได้ยินในซีรีส์จนเป็นที่มาของชื่อ Clicker นั่นเอง แต่ความสามารถในการระบุตำแหน่งเสียงนั้นยังมีความจำกัดอยู่มาก และจะมีความแม่นยำจริงๆในระยะใกล้ๆเท่านั้น เมื่อติดเชื้อในระยะที่ 3 นานหลายปีจะเข้าสู่ระยะที่ 4 เรียกว่า Bloater ซึ่งเชื้อราจะขึ้นอยู่บริเวณล่างของผู้ติดเชื้อจนแทบไม่เหลือส่วนของร่างกายมนุษย์ และเชื้อราที่เกิดขึ้นยังช่วยป้องกันการโจมตีได้อีกด้วย